เราคือผู้ขับเคลื่อนวิชาการ สู่ความเป็นเลิศ และความภาคภูมิใจ ก้าวไปในเส้นทางสายอาชีพกับเราที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เรียนรู้อย่างมั่นใจ ในหลักสูตรความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี โรงเรียนการเรือนแห่งแรกของประเทศไทย ผู้บุกเบิกด้านครุศาสตร์ และคหกรรมศาสตร์ ผู้นำด้านวัฒนธรรมองค์กร ด้วยธุรกิจวิชาการเราส่งต่อความรู้ไปสู่สังคม โฮมเบเกอรี่ สวนดุสิตโพล และธุรกิจวิชาการอีกมากมาย จากองค์ความรู้ สู่ทุนมนุษย์ และคุณภาพการศึกษาที่เติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ร่วมกันแบ่งปันศักยภาพต่อยอดด้วยคณาจารย์ที่ดูแลอย่างใกล้ชิด อุปกรณ์ทันสมัยตอบสนองทุกความฝัน และสิ่งอำนวยความสะดวกให้ทุกความคิดได้รับการสร้างสรรค์ให้เป็นจริง สู่ความเป็นเลิศ เราคือผู้เริ่มต้นส่งต่อความเชื่อและความมุ่งมั่น ไปทุกภูมิภาค มาร่วมสร้างประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ และต้อนรับเพื่อนใหม่จากทั่วโลกไปด้วยกันที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต